อันไหนไม่ดีแกว่าดีแกเอาออกไป
ไม่มีดีแล้วผมดูไม่เป็นด้วย
300 มันน่าจะได้
ใส่ถุงที่ครับ
เนี่ย ได้ถุงด้วย 300 จัดไป วัดมหาธาตุผู้ชม เฮียเจิด เฮียเจิด จัดไป หน้าพระเอาได้ สวย เจ๊ก็เหมาไปแล้วนะผู้ชม นี่วันพระ วัดมหาธาตุผู้ชมนะ มาเที่ยวชมสนามพระกันได้นะครับ <coughs> นี่วันพระวัดมหาธาตุ <coughs> บรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นี่วันมีวันพระ มีทั้งวันพระและวันธรรมดาท่านผู้ชมนะ ให้พี่น้องได้รับชมกัน มีแผงพระสองฝั่งนะท่านผู้ชม นี่ก็มี ตรงนี้ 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 ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ มีแดดส่องหน่อย บรรยากาศลองได้ชมกันนี่ แผงพระท่านผู้ชม มหาธาตุ วันนี้คึกคักนะท่านผู้ชมนะ วัดมหาธาตุ แผงเยอะนะท่านผู้ชมนะ มีหลายราคา หลากหลายราคา 20 บาท 100 มีได้หมดนะครับผมนะ มีทุกทิศทุกทางนี่ พระใต้ก็มีนะท่านผู้ชมนะ หลวงพ่อจำเนียร นี่วัด <coughs> พระภาคใต้ มาแลพระกันนะท่านผู้ชม นี่ พระใต้พระเหนือมีหมดนะท่านผู้ชมนี่ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อจำเนียรนะท่านผู้ชม หลวงพ่อจำเนียร มีหลากหลายราคา พี่น้องได้ชมกันนี่ ราคานี้ 20 บาท ฝากกดไลค์กดติดตามให้อ่อนคำ ชาแนล ด้วยนะครับ วันนี้ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมกัน ตรงนี้ <coughs> ได้อะไรแก
ไม่ได้เลยครับ เพิ่งมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เครื่องราง สายครูบาก็มีนี่ เดี๋ยวต้องลองกล้องอีกที ปู่อิมก็มี พระเหนือ พระนครศรี สับประดู หนูได้อะไรมั่งอะพี่หมูอะ
ได้พี่
บรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันนี่วันพระนะครับ นี่ วัดมหาธาตุวันนี้คึกคักนะครับชมนะคึกคักนี่แผงเยอะให้พี่น้องได้ชมกัน บรรยากาศวัดมหาธาตุนะครับ นี่
เหยียบจะกู้ลงมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีหลากหลายราคาพี่น้องได้ชมกันพระเยอะวันนี้ แผงสองแผงด้านในท่านผู้ชมให้พี่น้องได้ชมกันพระเยอะนะผู้ชม นี่ด้านนอกก็มีนะผู้ชมนะด้านนอกก็มี เดินเลือกกันสามล็อกได้ผู้ชมนะนี่ อันนี้ของพี่บ่าวเหมือนเดิมนะพี่บ่าวเราพี่บ่าวเราพี่บ่าว พี่บ่าวพี่บ่าวเราพี่บ่าวพี่บ่าวเรา ยังอยู่คงที่เดิมนะผู้ชมนะพี่บ่าวเรามาแลพระกันได้นะผู้ชมนะ นี่ มาแรงใต้กันนะผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้อ่อนคำชาแนลได้ครับนี่มีทั้ง ภาคเหนือภาคใต้นะพี่น้องเราเยอะแยะนะพี่น้องนะนี่มีสายหลวงพ่อพาก็มี แบบมั่น ด้านในก็มีคึกคักนะวันนี้ชมนะฝากพี่น้องเที่ยวชมกันได้นะครับ วัดมหาธาตุ นี่เลือกชมกัน ด้านในก็คึกคักนะผู้ชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันคำนะครับนี่ ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันช่วงนี้คนติดตามน้อยนะครับชมนะ คนดูไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็ ทำคลิปมายังไม่ได้ตังค์ YouTube นะผู้ชมนะ ทำมาตั้งนานแล้วได้ ขึ้นมาไม่เท่าไหร่นะผู้ชมนะคือว่าคนติดตามลดลง ไม่ได้ค่อยทำไม่ค่อยถ่าย YouTube เท่าไหร่นะผู้ชมนะไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่ ก็คือทำงานนะผู้ชมนะคือไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิป ก็เลย คนดูก็ ลดลงหน่อย ฝากพี่น้องเที่ยวชมกันนะครับ วัดมหาธาตุนะครับให้พี่น้องได้ชมกัน ด้านในก็ลุมกัน คึกคักนะครับ วันนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ชาแนลด้วยนะครับ จบแค่นี้นะครับ ผมก็จะเดินชมพระนิดหนึ่ง ขอบคุณครับที่มารับชมจนจบคลิปครับ